ปาติโต สุดยอดความสวยงามความอลังการแท้ทุกคน ซึ่งที่ศูนย์ไปเบิ่งมานั่นก็คือ นี่ทุกคน จุดนี้คล้ายๆคืออยู่แบบต่างประเทศอิหยังสักอย่างนี่ทุกคน <laughs> คือเด้ คล้ายๆคืออยู่ต่างประเทศเลยทุกคน แบบท้องฟ้ามันได้นะทุกคนเนาะ นี่ เหมือนเลยทุกคน เหมือนเลย สวนสเปน คืออยู่เมืองจีนอีหลีนะทุกคนเนาะ นี่ บรรยากาศแบบ สบายดี สบายดีทุกคน สำหรับตอนนี้ศูนย์กะอยู่ที่สวนหลวง ร.9 นั่นเองทุกคนเนาะ ซึ่งสำหรับมื้อนี้ศูนย์กะจะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศความสวยงามล่าสุดของสวนหลวง ร.9 เนาะ ศูนย์กะจะพาทุกคนตะลุยไปยังจุดต่างๆของสวนหลวง ร.9 เนาะ ซึ่งสวนหลวง ร.9 นี่ก็ใหญ่พอสมควรทุกคน ถือว่าใหญ่ที่สุดเลยของกรุงเทพมหานครเนาะ ซึ่งเป็นสวนพฤกษาศาสตร์นั่นเอง ด้านหลังของบ่าวศูนย์นั่นก็จะเป็นน้ำพุนั่นเอง ซึ่งมีสองจุดเนาะ ซึ่งจุดนี้แล้วก็จุดอีกข้างหน้านั่นเอง ซึ่งด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 นั่นเองทุกคน เอาเป็นว่าศูนย์จะพาทุกคนไปชมไสกะติดตามชมศูนย์มารับชมรับฟังกันเลยเนาะ ซึ่งศูนย์ก็มีข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนาะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังนั่นเอง ซึ่งสวนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 นี่ก็ตั้งอยู่ที่แขวงหนองบอน เขตประเวศ กรุงเทพมหานครนั่นเองทุกคน ซึ่งกะสวนแห่งนี้ก็มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพมหานครเนาะ มีพื้นที่อยู่ที่ 500 ไร่นั่นเองทุกคน ซึ่งสวนแห่งนี้ก็ได้เปิดใช้บริการมาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม ปี 2530 นั่นเอง พ.ศ. 2530 นั่นเองทุกคน ซึ่งกะเปิดมากะนานพอสมควรเนาะ ซึ่งเพิ่นกะเปิดทุกๆวันทุกคน ตั้งแต่ตี 5 เนาะ หา 1 ทุ่มของทุกๆมื้อทุกๆวันนั่นเอง ซึ่งที่ทุกคนเห็นอยู่บ่อนนี้ก็จะเป็นเดิ่นที่เพิ่นเอาไว้แบบปลูกต้นไม้ แม่นต้นดอกไม้นั่นเองทุกคนเนาะ ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็กำลังกะเกียมใส่ฝุ่น แล้วก็เฮ็ดแบบเป็นหลุม เป็นแบบเป็นแถวเป็นแถวไว้ทุกคน เพิ่นก็จะปลูกขึ้นเพื่อจัดงานอันนั้นทุกคน งานดอกไม้นั่นเองเนาะ เพิ่นจะมีจัดงานดอกไม้อยู่ที่สวนหลวง ร.9 ในท้ายปีทุกคน ประมาณเดือนที่ 12 เนาะ เดือนธันวาคมนั่นเองทุกคน และนี่ก็จะเป็นหอราชมงคลนั่นเองทุกคน แบบอลังการ อลังการ อลังการทุกคนเนาะ เดี๋ยวศูนย์ก็จะพาทุกคนขึ้นไปยังข้างบนทุกคน ว่าจะมีความสวยงามส่ำใดเนาะ ไป เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันเลยทุกคน งามมาดีเด้ สำหรับคลิปนี้ศูนย์กา จะบ่สามารถเดินทัวร์ของสวนได้นะทุกคนเนาะ เพราะว่า <laughs> สวนหลวงร.9นี่ก็เป็นสวนหลวงที่ใหญ่ที่สุดเลยทุกคนของกรุงเทพมหานคร เป็นสวนระดับเมืองทุกคน เป็นสวนระดับเมืองเนาะ วิวภาพบรรยากาศทุกคนสวยงามหลาย ถ้า FC ท่านใดจะมาก็สามารถเดินทางมาได้เนาะทุกคนเนาะ รถมี145กับผ่านทุกคน รถมี145มาจากหมอชิดนั่นเอง การนั่ง BTS มาก็หลายทุกคนก็มาลงอยู่ที่แถวอ่อนนุชนี่ทุกคนก็สามารถนั่งรถ สองแถวมาเลยเนาะรถสองแถวสีแดงๆครับทุกคน สวยงามคักเลย สุดอลังการอดีทุกคนเดียว แบบ สาน้ำเพิ่นก็แบบ น้ำงามๆทุกคนแบบเจ้าว่าสีเขียวเลยแหละทุกคน บ่แม่นน้ำเปื้อนนะน้ำสะอาดเนี่ยทุกคน ก็สำบายพอสมควรเนาะเพิ่นก็จะมีการเลี้ยงปลา นะทุกคนนะก็จะมีเพิ่นก็จะมีตอกเสาเข็มอยู่ เพิ่นจะตอกเสาเข็ม ดิมหนองสานั่นเองแล้วก็จะมีบริการทุกคนมีบริการ เรือเนาะเรือเป็ดปลาใบปั่น อยู่ที่สายน้ำนั่นเอง ซึ่ง หอรัชมงคลเนี่ยเพิ่นก็จะมีการแบบ เอาไว้จัดงานสำคัญต่างๆของในหลวง เพื่อรำลึกถึงในหลวงหรือว่า ก็จะมีห้องประชุมอยู่ข้างในนำทุกคน เพิ่นอาจจะบ่ให้เข้าไปเนาะแต่ว่าเราเดินอยู่พี่เราก็ แบบ พอใจนะทุกคนแบบสวยงามดี โอ้นี่ก็จะมีแบบ อันนี้ก็จะเป็นห้องดนตรีทุกคน จะมีแซกโซโฟนมีแบบ รวมแบบระนาดก็มีทุกคนนี่มันก็จะเป็นสุดระนาด นี่ทุกคนเครื่องเด่นเสียง รวมสมบูรณ์ที่ทุกคนสวนสาธารณะ ก็เป็นสวนสาธารณะหนึ่งเนาะที่มีคนมาออกกำลังกายอย่างหลวงหลายเลยทุกคนสวนมาช่วงเช้าๆคนหลายๆเลย ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะมาออกกำลังกายกันเนาะช่วงยามเช้าๆ ไปทุกคนเดี๋ยวศูนย์ก็จะพาทุกคนไปยัง สวนจีนจะมีสวนหนึ่งเป็นสวนจีนทุกคน เดี๋ยวศูนย์ก็จะพาทุกคน ไปเบิ่งเนาะว่าจะอยู่จุดไหนนั่นเองนี่ทุกคนหลังจากที่เราเดินมาซ้ายมือเมื่อกี้นี้ก็จะมีป้ายบอกทางเนาะไปยังจุดต่างๆของสวนหลวงร.9นั่นเองทุกคน ส่วนว่าจะไปในสวนจีนนี่ ว่าจะไปสวนจีนนี่ก็เป็นสวนญี่ปุ่น นี่ก็จะเป็นแผนที่ต่างๆแผนที่อีกแผนที่หนึ่งก็จะติดกับถนนศรีนครินทร์ทุกคนอีกฝั่งหนึ่งก็จะติด กับถนนเฉลิมพระเกียรติเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลย
ให้มันเสร็จ2 ล้าน
ว้า ทุกคน แดด แดดจนหน้ามืดเลย <laughs> เมื่อกี้แดดส่องตาจนหน้ามืดนี่ทุกคน ก็จะมีต้นไม้แบบนี้ด้วย สวยงามเด้ แล้วก็จะมีร้านทุกคน เดินมาซ้ายมือก็จะมีร้านขายน้ำ นี่จะมีร้านขายน้ำอยู่นี่ ร้านหนึ่ง และจุดนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปยังแบบหลอกไม้เนาะ เดี๋ยวเราไปชมดอกไม้กัน แล้วก็จะมีหินทุกคน ก็จะมีแบบเป็นลานหินนั่นเอง นี่ทุกคนเข้าไปอุโมงค์แบบนี้เลย อ๋อ ทุกคนก็จะมีแบบหลอกดาวเรืองนะ มีหลอกดาวเรือง แล้วก็จะมีศาลาทุกคน สวยงามมากเลย นี่คนเป็น น่าจะเป็นหลอก หลอกอีหยังเนาะ ก็บ่ฮู้ทุกคน ส่วนบ่ฮู้เลย เข้ามาจุดนี้มีแต่ต้นไม้สวยๆงามๆทุกคน สวนสเปนนะ อ๋อ สวนสเปนทุกคน สวนสเปน ก็จะมีต้นไม้เป็นกระจุกกระจุกเนาะ เพิ่นแบบตกแต่งให้มันเป็นกระจุกกระจุกนั่นเองทุกคน กะสวนสเปนเนาะ คล้ายๆ ก็น่าจะสวนสเปนนั่นแหละทุกคน แบบเหมือนเมืองนอกเนาะ สวยงามจริง นี่ทุกคน จุดนี้คล้ายๆคืออยู่แบบต่างประเทศอิหยังสักอย่างนี่ทุกคน <laughs> คือเลย คล้ายๆคืออยู่ต่างประเทศเลยทุกคน แบบท้องฟ้ามันได้นะทุกคนเนาะ นี่ เหมือนเลยทุกคน เหมือนเลย สวนสเปน นี่ทุกคน คือแบบอยู่แบบต่างประเทศนะทุกคนนี่ คล้ายๆเลยทุกคน ก็จะมีหินเนาะทุกคนเนาะ หินเพิ่นเอามาวางไว้แบบสวยงามเลย แล้วก็เพิ่นก็นี่จะมีการแบบ นี่ทุกคน เฮ็ดไว้ป่าแบบปลูกต้นไม้เนาะ เพิ่นก็จะมีการเอาฝุ่นมาโรยไว้แล้ว ไปเดี๋ยวเราไปจุดอื่นอีกกับทุกคนนี่จุดนี้ก็จะเป็น สวนสเปน เป็นสวน พฤกษาศาสตร์เนาะทุกคนเนาะ ไปทุกคนตอนนี้ซุนก็มาฮอด อยู่ที่อาคารพันไม้ในร่มทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าจะมี พันไม้อันใดแหน่เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน นี่ทุกคนพันไม้ในร่ม เพิ่นก็จะ ปลูกต้นไม้หรือว่าพันไม้ ไว้ในอาคารเนาะทุกคนเนาะก็ จะเป็นจะไรเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน จะมีต้นไม้อะไรแหน่ทุกคนเนาะเราไปเบิ่งกันเลย มีหลายแบบ หลายพันธุ์หลายสายพันธุ์เลยทุกคน มีหลายชนิดหลายสายพันธุ์เลย โอ้ งามดีทุกคน นี่ทุกคนดอกอันนี้งามดี ไม่แม่นดอกหรอกต้นอันนี้งาม สวยงาม จะมีต้นไม้หลายชนิดหลายสายพันธุ์เลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นต้นไม้แล้วก็เป็น สายพันธุ์แบบ ดอกไม้ประดับเนาะต้นไม้ที่ประดับ ทุกคนก็จะมี พนักงานมารดน้ำต้นไม้แล้วก็จะมี ศาลาอยู่ในกลางแบบนี้ทุกคนกลางน้ำแบบนี้ก็จะมีการเลี้ยงปลา สวยงามน้องก็สามารถมาแบบมาถ่ายรูปแบบ สวยๆเก๋ๆเลยทุกคน ว้าทุกคนมีนกเข้ามาเลย <laughs> อู้งามดีทุกคนเตี้ย สุดยอดเลยความงามอลังการมากเลย ว้าวอันนี้เป็นยังไงทุกคนคือต้นสับปะรดคือต้นหมากนัดนี่ทุกคน แต่น่าจะบ่แม่นดอกทุกคน มีเก้าอี้นั่งเฉย สวยงามมากเลยทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยทุกคนมีแบบต้นไม้แบบ หลากหลายสายพันธุ์หลายชนิดเลยทุกคน เดี๋ยวเราเดินออกทางนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็อาจจะเดินไปอีกจุดต่างๆ ว้าว ตรงนี้ทุกคนแบบเป็นแบบต้นไม้ที่แบบมันอยู่ในแบบดินทรายอะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน เพิ่นก็จะมีแบบเป็นนี่ทุกคน พันไม้ทะเลทราย เอ้า พันไม้ทะเลทรายนี่เอง อย่างว่าแหละ เหมือนแบบต้นไม้แบบนี้มันแบบคืออยู่แบบทะเลทรายเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน เพิ่นก็จะแบบเอาไว้ข้างใน ที่แบบจะมีหยังแหน่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน อ๋อ ก็จะเป็นหลังคาแบบนี้เองทุกคน อ๋อ ก็จะมีหลายแบบเลยทุกคนนี่ สวยเลย งามเลยทุกคน นี่ทุกคน พันธุ์ไม้ก็จะมาจากสถานที่ตามนี้เลยทุกคน พันธุ์ไม้ที่แบบอยู่อุณหภูมิที่สูงได้ทุกคน ประมาณ 40-50 องศาขึ้นไป อยู่ได้เลย โอ้ ทุกคน งามจริง มังกรแดงทุกคน อยากได้มาปลูกทุกคนเนาะ อยากได้มาปลูกอยู่บ้านจักต้นเนาะ คือสิแบบงามดีนี่นะทุกคน มังกรแดงนี่ครับมันนะ ว่านหางจระเข้ก็มีทุกคน ถังทอง ถังทอง ไป เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าข้างในก็ค่อนข้างจะร้อนทุกคนเนาะ ก็เข้ากับบรรยากาศเลยทุกคน แบบต้นไม้ทะเลทรายเนาะ ที่เพิ่นเอามาจากทะเลทราย ก็มีหลายชนิดเลย หลายสายพันธุ์พี่น้อง ปีศาจทะเล โอ้ ทุกคน ปีศาจทะเล นี่เป็นแบบ เป็นใบเครือไปตามดินเลย ไป เดี๋ยวออกไปสถานที่ต่างๆ กันเลย สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะยาวเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างเลย ส่วนก็อยากให้ทุกคนเบิ่งแบบจุดสวยๆ งามๆ ของสวนหลวง ร.9 นั่นเอง ว้าว ทุกคน ข้างหน้าก็จะมีแบบสถานที่แบบนี้นำทุกคน เพิ่นเอามาจำลองเนาะ นั่นก็จะเป็น น่าจะเป็นพลับพลายอดนั่นเอง ถ้าสูนอ่านถูกอ่านผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะนี่ เพิ่นก็เอามาจำลองอยู่ที่สวนหลวงร.9นำทุกคน นี่ทุกคนเพิ่นปลูกแล้วทุกคนนี่ ปลูกต้นไม้อะไรจุดนี้ นี่เพิ่นก็จะเอามาพุ่นเอาพุ่นมาวางไว้ทุกคน พุ่นเพื่อสำหรับปลูกต้นไม้ นี่ทุกคนสำหรับตอนนี้ซุนก็อยู่ที่ นี่น่าจะเป็นทางเข้ามาจากถนนศรีนครินทร์ทุกคน พังนี้ก็จะมีแบบร้านค้าร้านอาหาร แล้วก็จะเป็น สวน ออกกำลังกายแล้วก็จะเป็นแบบสวนเด็กเล่นก็มีทุกคนเนาะ นี่ทุกคน ทางนี้ก็จะมาจากถนนศรีนครินทร์ ไปเดี๋ยวมาเบิ่งกันได้ว่าจะมีหยังอยู่จุดนี้ จุดนี้ก็จะมีแบบลานกิจกรรมแบบลานแบบออกกำลังกายทุกคน แล้วก็จะมีร้านค้าด้วย แล้วก็จะมีลานจอดรถด้วยทุกคนตรงนี้ จะเป็นลานจอดรถอีกพังหนึ่งของสวนทุกคน เป็นพังถนนศรีนครินทร์เนาะ อยู่ตรงนี้ก็จะมี ร้านขายน้ำทุกคน ก็ คล้ายๆกันนะ นี่ก็จะมีลานกิจกรรมออกกำลังกายกัน แล้วก็จะเป็นอะไรทุกคนนี่ เป็นแบบ เป็นบ้านเล็กๆนี่ทุกคน อาจจะขึ้นไปได้เนาะซุนจะบ่ขึ้นไปดีกว่าก็สามารถ เบิ่งเอาดีกว่านะทุกคนเนาะแบบพาเบิ่งเอาบ่ขึ้นไปดอก น่าจะเป็นแบบ สถานที่เด็ก เด็กเล่น สำหรับเด็กอายุ 4 หา 6 ปีทุกคนเนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวศูนย์ก็จะพาทุกคนไปยัง สวนจีนนั่นเองทุกคนเนาะซึ่งเป็น จุดสุดท้ายทุกคนสำหรับทริปนี้เนาะ ไปเบิ่งกันเลยว่าสวนจีนก็จะเป็นจั่งใดทุกคนศูนย์ก็ เบิ่งใน Google Map ทุกคน เพราะว่าสวนเพิ่นใหญ่หลายทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน ประมาณอยู่ที่ อยู่ประมาณ600เมตรก็ฮอดทุกคน ไปเนาะไปเบิ่งสวนจีนกันทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้เพิ่นก็จะมีการก่อสร้างกันอยู่นี่ มีการปรับปรุงก่อสร้างกัน โอ้ทุกคนต้นมะพร้าวสวยงามมากเลย นี่ทุกคนก็จะมีแบบมีป้ายบอกทางเนาะ นี่ทุกคนสวนจีนที่เราจะไป ไปกันเลย นี่ทุกคนฮอดแล้ว ฮอดกำแพงเมืองจีนเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกัน ว่าจะคล้ายคือจีน แท้บ่เนาะ สวนจีน เข้าไปเลยทุกคน ว้าว เข้ามาข้างในก็จะเป็นสไตล์แบบจีนเลยทุกคน แล้วก็จะมีแท่นอะไรทุกคน ก็จะเป็นแบบเขียนภาษาจีน นี่ ไป เดี๋ยวก็ย่างไปทางนี้กันดีกว่า แล้วก็จะมีแบบศาลาทุกคน ทรงจีนเนาะ ศาลาทรงจีน แล้วก็จะมีประตูทางออกรูปแจกัน โอ้ พื้นเป็นสวยงามดีทุกคน ลวดลาย อ๋อ ก็เป็นแบบพื้นที่แบบบ่ใหญ่ปานใดทุกคน แต่ว่าแบบเต็มเปี่ยมไปด้วยแบบเอกลักษณ์หรือว่าสถาปัตยกรรมเนาะ แบบจีน ว้าว ดอกบัว มันก็จะเป็นศาลาอีกศาลาหนึ่งทุกคน ตั้งอยู่แบบ เหมือนอยู่ในแบบโงนหินเนาะ นี่ทุกคน แบบคืออยู่เมืองจีนอีหลีนะทุกคนเนาะ นี่ บรรยากาศแบบอยู่จีนนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปแบบศาลากันเด้อทุกคน <laughs> ศาลา น่าจะขึ้นได้อยู่เนาะ เพิ่นมีแบบบันไดขึ้นอยู่ ก็สามารถมานั่งได้ทุกคน ก็สามารถนั่งได้เนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ศูนย์กาได้พาพี่น้องมาชมภาพบรรยากาศอยู่ที่สวนหลวง ร.9 เนาะ ศูนย์กาได้พาพี่น้องตะลุยไปยังสถานที่ต่างๆ อยู่ภายในสวนเนาะ เซิ่งกะสวนเพิ่นกะเป็นแบบสถานที่แบบใหญ่เลยทุกคน 50 ไร่เนาะ โอ้ 500 ไร่นั่นเองทุกคน ศูนย์กะเดินไล่ทัวร์ประมาณนี้ทุกคนเนาะ ศูนย์กะจะได้มาขอจบคลิปอยู่ที่เมืองจีน อยู่ที่สวนหลวง ร.9 นั่นเองทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์กะจะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เอาเป็นว่าคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่เนาะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องของบ่าวศูนย์แหน่เด้อพี่น้องเนาะ ไป บ๊ายบาย